สวัสดีค่ะทุกคนต้อนรับเข้าสู่ Apinews นะคะ วันนี้ก็ยังคงมีข่าวของน้องลิสให้ติดตามกันแม้จะเป็นวันหยุดนะจ๊ะ แอดยังคงทำการตลอดจริงๆนะ เออ วันนี้มาเล่าให้ฟังนะ บอกว่าข่าวเกาหลีเนี่ยเขาให้ความสนใจกับน้องมากๆนะ ไม่ว่าจะซื้อบ้านซื้อรถ เออ ซื้ออะไรนะก็ลุ้นไปด้วยตลอดนะคะ แต่ล่าสุดค่ะก็ยังคงอวยยศอยู่ไม่หยุดนะคะ เรื่องของรูปร่างของน้องนั่นเองค่ะ แล้วก็มีการโฟกัสด้วยนะว่าภาพในระยะหลังเนี่ย อ่า ในช่วงตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมานะ จนถึงล่าสุดเนี่ย น้องลิสมีความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ทุกคนเนี่ยอึ้งทึ่งไปจนหมดเลยนะคะ โดยเฉพาะเป็นความฝันของสาวๆด้วย นั่นก็คือการนี่ค่ะ control รูปร่าง control หุ่นให้ยังแซ่บอยู่เสมอนะคะ ก็มีคนพูดว่าโอ้โห บินเป็นนกน้อยเลย ใช้เวลาอยู่บนเครื่องกว่าค่อนชีวิต แต่ทำไมลิซ่าหุ่นแซ่บเหลือเกิน ไม่รู้แอบซิปซิทอัพบนเครื่องหรือเปล่า <laughs> เนาะ เพราะว่าหุ่นดีจริงๆ แม้แบบหลายคนอาจจะนึกภาพอะขึ้นเครื่องมันก็อะกินนอนพักผ่อนแบบนี้ใช่ไหม แต่น้องของเราค่ะ มีเวลาให้หุ่นแซ่บอยู่เสมอ ล่าสุดค่ะกับภาพนี้ที่ถ่ายที่โคเชล่า หลายคนก็มุ่งประเด็นไปว่า โอ้โห ลิซ่าใส่ใจ เน้นเฉพาะจุดอย่างแน่นอน นั่นก็คือ แทนแทนแทน คิดเหมือนกันหรือเปล่าค่ะ เขาเล็งไปที่สะโพกสับๆของน้องนั่นเองนะจ๊ะฉายาหุ่นนาฬิกาทรายเนี่ยคือได้มานานแล้วนะคะ แต่เขาก็มีการลงภาพเทียบกันค่ะว่าสมัยก่อนนั้นน้องลิสก็จะตัวเล็กๆนะคะ เพรียวบางเฉยๆ แต่เดี๋ยวนี้นะอย่าได้แหย่มนะคะ เพราะว่าน้องมีการเพิ่มน้ำหนักแล้วก็ แอบเด้งขออภัยกันทุกคน ก็มีการเพิ่มน้ำหนักแล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อด้วยนะคะ เลยทำให้หลายคนยกย่องให้เป็นลิซ่าผู้แข็งแกร่งนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะภาพนี้ที่เขาโฟกัสว่า โอ้โห กางเกงเอวสูงแบบนี้นะ แล้วก็เรียกว่าเว้าขาสูงอีกเหมือนกัน พร้อมกับเสื้อครอปนี่มันช่างทำลายล้างซะเหลือเกินนะคะ โดยเฉพาะการที่น้องในแอคท่านะ นำขามาด้านล่าง ไม่ใช่ด้านล่างสิ มาด้านหน้าเล็กน้อยนะ เผยสะโพกนะ บิดเป็นตัว เอส แบบนี้ โอ้โห หุ่นสวยสับมากซึ่งเขาก็สังเกตการณ์กันนะคะ บอกว่าจริงๆแล้วหุ่นสับๆแบบนี้เนี่ย เห็นตั้งแต่คอนเสิร์ตนะคะ ช่วงบอลพิงแล้วแหละ เพราะว่าสัดส่วนของน้องลิสเนี่ย แต่ละโชว์แต่ละชุดนี่ไร้ที่ติจริงๆ แล้วก็ที่มีการถกเถียงกันไม่หยุดไม่หย่อนไม่ตาสว่างสักทีนะ บอกว่าโฮ้ยใส่แผ่นรองสะโพกหรือเปล่าเลยทำให้ก้นเด้งดึงหน้าตีแบบนี้ แล้วก็สะโพกสวยไร้ที่ตินะคะ แต่ก็มีการพิสูจน์แล้วจากคลิปนี้ค่ะเนี่ยโอ้โห เครซี่กันไม่ไหวกับหุ่นน้องนะ เพราะว่าเจ้ากางเกงปลาหมึกสับนี่แหละค่ะ ปลาหมึกบั้งนะ ใส่หมูสับอันนี้นะ ทำให้เห็นว่าน้องไม่ได้ใส่แผ่นรองสะโพกนะคะ คือแอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแผ่นรองสะโพกเนี่ยเวลาใส่แล้วมันเต็มลงมาเลยหรือเปล่านะ คือปิดก้นปิดบั้นท้ายตรงนี้เลยหรือเปล่า แต่ว่าเขาบอกว่าจากชุดเนี่ยมันบัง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 ลงมาตั้งแต่เอวเลย มันไม่ได้เห็นแผ่นใดๆทั้งนั้นนะ เขาเลยบอกว่าเนี่ยมันหุ่นจริง หุ่นลิสล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเสริมเติมแต่งใดๆเลยนะคะ โอ้โห ขอบคุณเจ้าชุดบั้งปลาหมึกมากๆนะคะ ที่เฉลยทุกอย่างแล้ว แล้วก็เรียกว่าเป็นหลักฐานนั้นให้แอนตาสว่างสักทีนะจ๊ะ และที่หลายคนเล็งไปว่าล่าสุดนะน้องน่าจะเน้นเรื่องของสะโพกมากที่สุดนะคะ เพราะว่ามันสวยมากๆ แล้วก็มันทำให้เป็นเรื่องของการวางแผนใส่ชุดต่างๆ เวลาออกอีเวนต์เนี่ย ก็จะเน้นไปที่ส่วนนั้นมากเป็นพิเศษด้วยนะคะ ซึ่งพี่แนนเนี่ย คนที่เป็นสไตลิสต์ขาประจำเนี่ยต้องรู้อยู่แล้วว่าต้องชูจุดเด่นตรงไหนออกมา หรือว่าตรงนี้เออน้องลิสเล่นตรงไหนยังไงนะ สัดส่วนสวยเป็นแบบทองคำตรงไหนนะคะ เขาบอกว่าจากงาน แอล วี ล่าสุดนะ ในช่วงแฟชั่นวีคก็จะเห็นว่ากางเกงตัวนี้นะ ก็จะเป็นทรงที่น้องถนัดมากๆเลยนะคะ ทำถึงทำเกินอีกแล้ว เพราะว่าเน้นสะโพกนะ แล้วก็เอวเนี่ยสูงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เปิดในช่วงต้นขา แสดงว่าน้องเนี่ยก็ต้องการจะเน้นไปที่ช่วงสะโพกสวยๆนะ ซึ่งน้องก็คงปั้นมาเป็นอย่างดีเลย อื้อหือ ปกติเนี่ยเราเห็นแต่เป็นแบบว่าปั้นหุ่นสรีระต่างๆ เป็นสถาปัตยกรรมใช่ไหม อันนี้คือสถาปัตยกรรมของโลกนะคะ แถมยังมีชีวิตอีกด้วย น่ารักมากๆ เป็นบาร์บี้แต่หุ่นแข็งแกร่งนะคะ ทางเกาเขาก็บอกแบบนี้ค่ะ รวมไปถึงเนี่ยนะคะ ชุดเดรสนะ ล่าสุดที่ออกงานบูการีด้วย ขนาดเป็นเดรสแบบว่าเรียบร้อยน่ารักนะ แต่ดูจากท่าโพสสิรูปนี้นี่คือสะโพกเห็นชัดมากเลย ก็เลยรู้แหละว่า อื้อหือปั้นมาอย่างแน่นอนนะคะ ทุกอย่างได้ดั่งใจนะ ด้วยเขาเรียกว่าความมีวินัยของน้องนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังกันนะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าต่อไปเนี่ยน้องจะไปปั้นตรงไหนเพิ่มหรือเปล่า เพราะจริงๆเนี่ยคือมันก็แซ่บจนแบบไฟลุกอยู่แล้วนะ อ่ะทุกคนคิดว่ายังไงคะ สะโพกอันนี้ที่หลายคนฝันหาอย่างแน่นอนนะจ๊ะ วันนี้แอดไปละเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ